สวัสดีครับ191พูดอยู่
บ้านผมอยู่ ครับพี่ครับบ้านผมอยู่เกษมสันต์นะครับขอแจ้งเหตุด่วน
อือฮึได้ไม่ต้องห่วง
อ้าวตอนนี้มีโจรบุกเข้าบ้าน
เดี๋ยวเข้าไปตรวจ
อีกกี่นาที
แป๊บนะ อ๋อ1 ชั่วโมงคงถึงพอดี
ตอนนั้นกูตาย
น้องใจเย็นๆอย่าหยาบคาย
ถึงตอนนั้นจริงๆอ่ะกูตาย
อ่า ก็ได้ เดี๋ยวรีบเข้าไปตรวจ
เฮ้ยปืนเนี่ยไม่ต้องแล้วนะ
อ่ะ
ผมฝากซื้อน้ำเอามากรวด
เนี่ยประชดประชันคนจะรีบให้ก็ประชดกันจังคนบุกเข้าบ้านไม่ระมัดระวังชอบมันลำบากพวกพี่ๆประจำน้องต้องเข้าใจว่าที่นี่มีระบบพอมีคนโทรเข้ามารายงานความไม่สงบมันต้องเช็คมันต้องเช็คไม่ใช่รีบไปตะปบมันต้องเขียนเอกสารไม่งั้นนายพี่จะตบนะ
คือผมต้องทน
อ้าว
เฮ้ย พี่ มันมาชั้นบน
อืม อย่าเป็นกังวลระหว่างที่รอพี่ว่าน้องไปสวดมนต์
คือผมว่าผมตอนนี้ผมจะเป็นลม
ระหว่างที่รอพี่ว่าน้องไปสวดมนต์นะ มา พี่ขอชื่อจริง
ฮะ
พี่จะทำเรื่องในระบบ มันต้องอ้างอิง
ผมเข้าใจในระบบผมเคยทำสำนักพิมพ์แต่ถ้าพี่ใช้อย่างนี้ผมว่าผมโดนยิง
น้องพี่ก็แค่ทำตามขั้นตอน
โอ้ยมาถึงจุดนี้ผมก็ยอม พี่จะเอาอะไรเอาให้หมดเลขบัญชีไปรษณีย์เลขภาษีอากร
อืม
ผมจักรพงศ์ติดลมบนพ่อชื่อเสือแม่ชื่อสาวส่วนชื่อเล่นปังปอน 1500163138900ในเลขสับอากร
เอ๊ะน้องนามสกุลติดลมบน
แล้ว
นามสกุลทรงอิทธิพล
อ๋อพ่อของผมไปต่างจังหวัดจริงๆเขาเป็นทหารเขามียศนายพล
โหน้องนามสกุลติดลมบน น้องนามสกุลติดลมบน
มึงไปหยิบปืนใส่ชุดเกราะให้เวลา30 วิไปสตาร์ทรถยนต์ครับ เชื่ออะไรวะงง เฮ้ย ไปไปไปมากันทั้งกรม40 กว่าคนสวัสดีครับผมผู้หมวดวีรายงานตัว พร้อมทำความดีต่อสังคมพี่คือคนในโทรศัพท์ครับเสียงมันมีความต่างระดับนะไม่ได้อะไรแต่ตะกี้ที่คุยกันทุกอย่างช้าเหมือนว่าพี่น่าจะหลับอ๋อผมแค่ทำงานตามลำดับ พอรู้ว่ามีโจรเลยมาจับนะถ้าไม่ลำบากช่วยบอกพ่อของคุณหน่อยว่าจ่าวีได้จัดการแล้วเสร็จสรรพบริการดุจญาติพิทักษ์ราชดุจครอบครัวเราตำรวจผู้กล้ากล้าประจบเพื่อสร้างตัวทำดีสามารถถ้าได้เลื่อนขั้นเนี่ยทำชัวร์เราเสียเลือดเพื่อชาติถ้าเป็นเลือดคนรอบตัวบริการดุจญาติพิทักษ์ราชดุจครอบครัวเราตำรวจผู้กล้าสุดยอดประจบเพื่อสร้างตัวทำดีสามารถถ้าได้เลื่อนขั้นเนี่ยทำชัวร์เราเสียเลือดเพื่อชาติถ้าเป็นเลือดคนรอบตัว